โทษนะคะฐานนี้ฐานอะไรคะ
สีอะคริลิกนะครับ
สีอะคริลิกอ๋อค่ะ
เอาบังให้สีเป็นโต๊ะ เห็นไหม
โทษนะคะสีอะคริลิกนี่ต่างจากสีน้ำยังไงล่ะคะ
สีอะคริลิกนะครับคุณสมบัติก็คือสีที่พอแห้งเสร็จก็จะมีเนื้อของเขาจะเป็นคล้ายๆพลาสติก
อ๋อค่ะจะมีความเงาแล้วนะ
ใช่ครับ มีทั้งความเหนียวแล้วก็กันน้ำ
อ๋อค่ะ
พอสีแห้งครับโดนน้ำได้ไม่เป็นไร แล้วแต่ถ้าเป็นสีน้ำเนี่ย
ค่ะ
แห้งก็จริงแต่พอโดนน้ำปั๊บก็จะติดมือมา
อ๋อค่ะ
ดังนั้น ส่วนมากเขาก็จะนิยมพวกสีอะคริลิก
อ๋อ
สีตัวนี้ถ้าเป็นแบบพลาสติกเลยแล้วก็เอาไปใช้แบบเป็นคล้ายๆกับทาบ้านได้
อ๋อ
ไม่ใช้เหมือนกัน
อ๋อ
หรือถ้าเป็นเกรดที่ดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นสีหลอด ทีนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบง่ายๆนะลูกนะ ก่อนเราวาดภาพหรือว่าเราถ่ายภาพนะครับ จะมีหลักการจัดองค์ประกอบแบบนี้ เขาเรียกว่าเส้นแบ่งเก้าช่อง เท่าๆกัน เวลาวาดรูปเลยได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ดังนั้นเวลาเราวาดภาพเราต้องพยายามจับตัวนี้นะลูก เขาเรียกว่าเส้นแบ่งเก้าช่องบริเวณจุดตัดตรงนี้ลูก ที่เส้นมันมาทับกันนะครับ เราจะมาวางเขาเรียกว่าจุดเด่นเนาะ เอาไว้ตรงกลางนี่ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าไว้ตรงนี้ก็ได้ ส่วนมากเราจะนิยมมาไว้ ตรงกลางเพราะว่า พอเราสมมุติว่าเราเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ภาพมันจะไม่สมบูรณ์ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเอาดอกไม้ มาไว้ตรงนี้เห็นไหมลูก มันจะขาดใช่ไหมภาพมันจะไม่สมบูรณ์ แต่พอเราไว้ตรงกลางแบบนี้สมมติไว้ตรงกลาง ทีนี้มันมีจุดเด่นใช่ไหมแล้วก็ต้องมีจุดรองเนาะมันถึงจะมีจุดเสริม ไปที่จุดรองอาจจะเป็นใบไม้ใช่ไหม ก็ได้ แล้วก็จุดเสริมก็อาจจะเป็น ทิวทัศน์ข้างหลังภูเขา ท้องฟ้านกตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้ก็คือหลักง่ายๆในการจัดองค์ประกอบ เวลาถ่ายรูปก็เหมือนกันเราจะมีนี่จุดเด่นจุดรองจุดเสริม การจัดวางง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะร่างภาพก่อนเนาะหรือจะวาดรูปอะไรดูในมือถือก็ได้หรือว่าจะดูแบบเป็นดอกไม้แบบนี้ของจริงก็ได้นะ
หูมันไปถึงขาแล้วนะลูก นี่เกรสยังไม่มีขา
อยู่ตรงนี้ก็ได้
หัวมันไปเปียงขาเลยลูก
ก็ชอบอ่อนไปหาเข้มแล้วแต่เทคนิค แต่สีตัวเนี้ยเขาจะชอบแบบ เข้มๆมาก่อนทำน้ำหนักเข้มก่อนแล้วค่อยมาไล่น้ำหนักกลางแล้วก็น้ำหนักอ่อนน้ำหนักสว่างที่หลัง สังเกตได้จากการวาด วิวเนี่ยเขาอาจจะใส่สีดำไปก่อนทั้งภาพ แล้วค่อยเอาสีไล่ขึ้นมาให้มันสว่าง
เหมือนในคลิป
ใช่ครับอย่างเงี้ยอย่างต้นไม้เงี้ยเราจะเอาสีเข้มใส่ไปก่อนเสร็จแล้วค่อยแตะพุ่มขึ้นมาให้มันสว่างขึ้นมาสว่างขึ้นมา
อืม
ก็จะเป็นสีอะคริลิกก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นสีน้ำเนี่ย ส่วนมากจะวาดจากสว่าง แล้วก็ไปเข้ม เพราะมันแก้ไม่ได้
งั้นทำไมตัวน้อยเดี๋ยวลูกแล้วลูกระบายสีได้ไหมนะ ตัวใหญ่ๆนะ นะครูไล่สีให้ดูนะ จับผูกกัน
จับเบาๆลูกเนี่ยจับเบาๆไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปกลัว เห็นไหม ลองดูเนี่ยครูเอากระดาษให้ลอง
อ่ะนี่
ดูก่อน
อ่ะแล้วก็ได้
ไม่ต้องกลัวลอง
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะพี่ลองจับผูกกันระบายนี่ก่อน
อันดับแรกเราต้องไม่กลัวก่อน
อืม
เอาวาดอะไรอ่ะ
ต่อเติม
ตัวใหญ่ ก่อนค่อยระบายสีนะ
ข้ามขั้นตอน คือจริงๆเราต้องวาดให้เสร็จ และลงสีทีเดียว
กินนึกว่าภาพแค่นี้นะแม่
ก็คิดเหลือที่ว่างเยอะ
คือพูดง่ายๆว่าลงสีไปแล้วเห็นภาพที่ว่างเยอะก็เลยมาลงภาพเพิ่ม ใช่ไหม อ่า
คือตอนแรกก็จะวาดแค่นี้ค่ะ
อืมแม่บอกแล้วให้วาดตัวใหญ่
เท้ามัน
เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนึง
Okay.
เนาะดูตอนเสร็จทีเนาะเพราะมองไม่เห็นเลยเนี่ย
อันนี้แห้งแล้วนะได้แล้วนะ ไหนวะ
ตัวใหญ่กุ้นตัวใหญ่ก่อนสิลูก
ไปพูดน้ำเยอะ ครูว่าต้องมันเหนียวอย่าให้มันเป็นน้ำเช็ดก่อนเช็ดอีก แล้วต่อไปใช้สีดำ แต่นิดเดียวใช้แค่ตรงปลายถ้ามันจางแล้วก็ค่อยไปเติม ไปเลยเลย โอ้แต่ตั้งไม่แจกไม่ต้องกลัวเปี้ยนไงลูก เนี่ยมันให้ ศิลปะนะมันจะง่ายๆนะ แล้วนำจับก็จิ้มจิ้มง่ายเดียวเนอะจิ้มเยอะ
สี นี่ นี่นี่
ที่ลากไปเส้นอยู่แล้ว
อย่ากดแรงนะลูกเบาๆ ยิ่งเราเบาเส้นมันจะเล็กถ้าเรากดแรงเส้นมันจะใหญ่
มียัง โอเค
ใช่ถ้าเรากดแรงเส้นมันจะเล็กไม่เส้นมันจะใหญ่ทันทีถ้าหนูอยากได้เส้นเล็กหนูต้องยก พู่กันนิดนึงเบามือนิดนึงเส้นมันก็จะ เอาสีให้มันเหนียวเหนียวหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ ใกล้เสร็จยังคะลูก ชอบไหมลูกสีอะคริลิก
แล้วก็จะพื้นบ่อยต้องบางขนาดนั้น
จริงๆน้องสามารถได้เองที่บ้านได้นะลูก มันหาง่ายอยู่วัสดุ
ค่ะ